สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดู ห้า ประเด็นร้อน เชลซีไม่ได้ไปต่อนะครับ แพ้แมนซิตี้ตกรอบไป แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ โอ้โห ฟอร์มของลูอิสฮอลเล่นได้โดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็มีอัปเดตข่าวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากสื่อเยอรมันมาฝากกันด้วย รอฟังกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยคอลลาแอคนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวน้ำมัน สิวอักเสบ ช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัย มีอย.มีฮาลาลด้วย สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้มีคอนเทนต์มาฝากเพียบแจกเสื้อเชลซีของแท้ในเกมลีกทุกๆนัดนัดสำคัญทุกๆนัดนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ที่เพจ Singha world of Football นะครับ ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ ช่วงนี้มี Super Flash Deal ส่งท้ายปีนะครับ ก็โอ้โห ลุ้น สาม ต่อต่อแรกออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้า ต่อที่ สอง ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็ต่อสุดท้ายรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือว่าที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยนะครับ กับทางยาถ่าย หนึ่งสองสาม เครือเดียวกันหมดกับกระเบนเน็บนะครับ ก็อยู่กับช่องพีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปี ทักไปสั่งซื้อบอกมาจากช่องผมสั่งครบ พันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนอะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยตอนแรก โอ้โห ผมตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ เตรียมจะตื่นมาดูเกมนี้เต็มที่นะครับ แต่ว่าด้วยสังขารด้วยร่างกายที่ทำงานแบบหนักหน่วงนะครับ ลุกไม่ไหวจริงๆครับเมื่อคืนฮะ ก็เลยต้องปลุกเป็น เจ็ดโมงเช้าแทนนะครับ ตื่นมาแล้วก็หา full match นั่งดูนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ดู full match ผมก็คงวิเคราะห์ได้ไม่เต็มปาก ก็เลยหาดู full match แล้วก็ดูจนจบ แล้วก็มาเขียน ห้า ประเด็นร้อนฝากแฟนเชลซีกันนะครับเชลซีนะครับฟุตบอลลีกครับเมื่อวานก็บุกไปเยือนแมนซิตี้นะครับก็จัดทัพตามภาพนี้ครับ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเมื่อวานเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะกองหลังใช้เป็นชาโลบา คูลิบารี แล้วก็มาร์คูคูเรยานะครับส่วนแดนกลางเนี่ยเป็นโควาซิชคู่กับเดนิสซากาเรีย วิงแบ็กสองข้างเป็นรูเบนลอฟตัสชีกแล้วก็เจ้าหนูลูอิสฮอลส่วนตัวรุกครับเป็นพูลิซิก อาร์มันโดโบรยา แล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับฝั่งแมนซิตี้ก็ตามภาพนี้ครับ ออเตกา โกเมส ลาปอก ดีอาร์ส ลูอิส นะฮะ ตรงกลางมีกุนโดกัน โรดรี กิลิช พาวเมอร์ มาเรส แล้วก็กองหน้าเป็นฮูเลียน อาวาเรส นั่นเองนะครับ รูปเกมเนี่ยเป็นซิตี้ที่ครองบอลได้ดีกว่าตามคาดนะครับ เปิดฉากมาเนี่ยโอ้โห ขึ้นทางซ้ายบ่อยแจ็คกิลิชเนี่ยเลี้ยงจี้ใส่แนวรับเชลซีค่อนข้างบ่อย เรียกว่าซิตี้ครองสถานการณ์ของเกมได้ แต่เชลซีก็มีโอกาสลุ้นจะแจ้งเหมือนกันครับ เช่นจังหวะที่ฮาคิมซีเยกเนี่ยส่งบอลจากด้านข้างเข้ามา คริสเตียนพูลิซิกได้ยิงแบบจ่อๆครับ ไม่มีตัวประกบเลย แต่ยิงเบาครับ ลูกนี้ก็เลยไปติดเซฟออเตกาหรือจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งครับที่ได้เล่นสวนกลับนะฮะพูลิซิชก็ลากเลื้อยพาบอลจากฝั่งตัวเองขึ้นมาเลยนะ แล้วก็กลับซ้ายเนี่ยมีเจ้าหนูลูอิสฮอลวิ่งดึงตัวประกบให้ทำให้พูลิซิกเนี่ยสามารถเลี้ยงตัดเข้ามาลุ้นยิงได้แบบเน้นๆเลยนะ แต่พอยิงเนี่ยอันนี้ยิงใช้ได้นะครับ แต่ออเตกาก็ยังเซฟอีก โอ้โห เมื่อวานนายประตูออเตกานี่คือ Man of the Match ครับ เซฟเป็นแบบมือเป็นพันละวันเลย ไอ้ลูกแรกอะผมว่าพูลิซิกยิงไม่คมเอง แต่ลูกสองเนี่ยต้องชมเลยว่าประตูเขา super save มากๆนะครับ ซิตี้เองก็มีโอกาสจะยิงนำในครึ่งแรกเหมือนกันครับ เช่นกรีลิชยิงติดเซฟบ้างนะฮะ หรือจะเป็นมีจังหวะที่ฮูเลียนอาวาเรสนะครับได้หลุดไปยิงเน้นๆนาที ยี่สิบแปด แต่ว่าคูลิบารีตามมาสไลด์เปลี่ยนทางออกหลังไปนิดเดียวนะครับทำให้ตอนนั้นก็ยัง ศูนย์ศูนย์ กันอยู่แล้วก็ท้ายครึ่งแรกครับเชลซีน่าจะนำแบบสุดๆเลยครับ อันนี้คือโอ้โหน่านำจริงๆ เป็นจังหวะโต้กลับนะฮะซีเยกส่งให้พูลิซิก แล้วก็พูลิซิกส่งต่อกลับซ้ายให้ลูอิสฮอล ลูอิสฮอลเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสเต็ปดวลหนึ่งต่อหนึ่งเหลือร้ายนะครับ เล่นดีมากนะครับ แล้วก็ล็อกหลบแนวรับของแมนซิตี้ไปหลังหักเลยนะ แล้วก็ยิงแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ก็ยังติดเซฟออเตกาแบบเหลือเชื่อเหมือนกัน เรียกว่าเมื่อวานเนี่ย ครึ่งแรกนะ ครึ่งแรกสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ก็จริง รูปเกมซิตี้ดีกว่านะครับ ครองเกมได้อยู่หมัดสร้างโอกาสได้เยอะ แต่ถ้าถามว่าครึ่งแรก ใครมีโอกาสยิงจะแจ้งมากกว่ากันน่ะ เป็นเชลซีนะ เพราะเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังมา สาม ครั้งที่ มันควรจะได้สักสักลูกหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะลูกที่พูลิซิก ยิงจ่อๆติดเซฟกับลูกนี้ของลูอิสฮอลที่มันน่าได้จริงๆครับ แต่ว่ายังไม่คมกันก็เลยเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับมาสู้กันต่อครึ่งหลังเนี่ย โอ้โห คราวนี้ซิตี้ไม่ยอมแล้วครับ คือครึ่งแรกซิตี้เล่นดีกว่า แต่เชลซีจะแจ้งกว่าใช่ไหม ครึ่งหลังเนี่ย โอ้โห มันให้ feel แบบซิตี้แบบโหมดเอาจริงนะครับ ก็ครองบอลได้มากกว่า แล้วคราวนี้ปิด ปิดโอกาสในการเล่นเกม counter attack ของเชลซีไปได้เยอะนะ เพราะว่าเชลซีเวลาสร้างโอกาสเมื่อวานส่วนใหญ่จะเป็นเกมสวนกลับจะเป็นส่วนใหญ่แต่ครึ่งหลังอะซิตี้ดูจะแก้ตรงนี้ได้ดีขึ้น แล้วก็กดใส่เชลซียับเลยจนกระทั่งมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ จากลูกฟรีคิกของริยาดมาเรสนะครับ เป็นลูกฟรีคิก ซึ่ง จังหวะเนี้ย ในส่วนตัวของผมนะ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า คนที่พลาดคนหนึ่งเลยก็คือคาริดูคูลิบาลีนะครับเพราะดูจากภาพนี้ดิที่มาเรสได้ยิงฟรีคิกเนี่ยโบรยาซากาเรียชีกลูอิสฮอล กระโดดกันหมดนะครับ โควาซิกก็นอนกันยิงลูกเรียดส่วนคูคูเรย่าลูกนี้ไม่ได้กระโดดไม่ต้องแปลกใจเขายืนตรงนั้นไม่กระโดดเพราะว่ากันโดนยิงเข้ามาตรงกลางดื้อๆนะครับลูกนี้มาเรสเลือกยิงข้ามกำแพงนะแล้วมันผ่านช่องที่คูลิบาลี่ไม่ได้กระโดดพอดีอ่ะโอ้โหลูกนี้ก็เลยเรียบร้อยเลยครับตรงตาข่าย หนึ่งศูนย์ นะครับก็โอ้โหซิตี้ออกนำไปแล้วนะครับ มาแบบนี้เหนื่อยเลยแล้วก็ซิตี้ก็มาได้ลูก สองศูนย์ ด้วยครับนาที ห้าสิบแปด คือนำก่อนนาทีห้าสิบสามแล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ลูก สองศูนย์ คราวนี้เป็นซิตี้สวนกลับ สวนกลับไปมีการเปลี่ยนแกนจากซ้ายข้ามไปขวานะครับตอนนั้นเนี่ย คูลิบารี่เนี่ยก็ตามฮูเลียนอาวาเรสอยู่นะแต่ว่าเหมือนกับไปเหม่อนิดนึงนะครับพอเห็นว่าเฮ้ยไม่อันตรายแล้วก็ไม่ได้ตามต่อนะครับแล้วก็เป็นทางริยาดมาเรสนะครับได้บอลมาเนี่ย ยิงติดเซฟเมนดี้จังหวะแรกก่อนจะเป็นอาวาเรสตามซ้ำเข้าไปลูกนี้ผมว่าเกมรับเชลซีประกบตัวกันหลวมไปหน่อยนะครับแต่ก็ต้องให้เครดิตซิตี้ที่ลงโทษเชลซีได้ด้วยนะครับก็ได้ลูก สองศูนย์ ท้ายเกมเนี่ยเชลซีก็มีโอกาสจะยิงได้เหมือนกันนะเช่นฮาคิมซีเยกโชว์แหวกไปสวยๆเลยนะส่งให้ลูอิสฮอลยิงติดเซฟออเตก้าอีกนะครับมีจังหวะชุลมุนกองหลังมงชนเสามาเข้าทางสเตอร์ลิงยิงติดเซฟอีกนะครับแล้วก็มีซ้ำแต่ว่าเข้าประตูแต่ล้ำหน้าไปนะครับคือ จริงๆคือรูปเกมมันเป็นรองครับรูปเกมสู้สู้ได้ยากมากแต่โอกาสยิงเชลซีก็มีครับแค่ ไม่คมกันไม่งั้นมันน่าจะได้สักลูกหนึ่งนะครับแล้วก็จบเกมครับเป็นซิตี้ชนะ สองศูนย์ ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับเมื่อวานนี้ทีมจากลอนดอนนะเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์ไปกันหมด <laughs> เราไม่ได้ตกคนเดียวมีเพื่อนตกด้วยนะครับทีมจากลอนดอนสามทีมดังลอนดอนปลิวกันหมดเลยนะครับก็ ตกรอบไปนะครับก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคุณมีโอกาสแต่คุณทำไม่ได้แล้วซิตี้เขาเฉียบขาดกว่าก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็โดยรวมเรื่องของการ control เกมพวกนี้ซิตี้ก็ครองเกมได้อยู่หมัดด้วยนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ให้กำลังใจทีมกันต่อ สำหรับผมส่วนตัวนะโดยส่วนตัวผมมองว่า ผมว่านัดนี้เนี่ย อืมผม ผมว่าดีกว่านัดที่แพ้อาร์เซนอลนะคือโอเคอันนี้แพ้ด้วยผลต่างสองลูกเลยนะครับแต่กับนัดอาร์เซนอลเนี่ยมันแทบไม่ได้ยิงจะๆเลยอ่ะ อันนี้ยังมีโอกาสได้ยิงจะๆบ้างยังมีจังหวะเล่นเกมโต้กลับสวยๆบ้างผมเลยมองว่าก็ก็ผิดหวังแหละที่ทีมตกรอบนะครับแต่ก็ถือว่าพัฒนาได้ดีขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับพัฒนาได้ดีขึ้นนิดนึงแล้วกันแล้วก็จริงๆการตกรอบมันก็ไม่ได้แบบเหนือจากสิ่งที่คาดเดาเพราะว่าเมื่อวานผมวิเคราะห์ผมฟันธงก่อนเกมผมก็คิดว่าน่าจะแพ้นะน่าจะ สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ สองศูนย์ จริงๆก็คิดว่าน่าจะแพ้แล้วก็แพ้จริงๆแต่อ่ะถ้ามองโลกแง่ดีเหมือนที่บอกไปมันดีขึ้นกว่านัดที่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องไปมีโปรแกรมแข่งเพิ่มนะก็ตัดฟุตบอลลีกคัพไปเลยรายการหนึ่งนะครับไปโฟกัสพวกบอลลีกให้เต็มที่แล้วกันนะครับแล้วก็เอาจริงๆว่ากันตามหลักคือ ลีกคัพเนี่ยเป็นรายการที่ โดนตำหนิโดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นการเพิ่มโปรแกรมให้กับนักเตะเตะกันหนักพอสมควรด้วยนะครับพรีเมียร์ลีกถึงเตะกันแบบโอ้โหจำนวนเกมต่อซีซั่นมากกว่าลีกอื่นครับเพราะว่ามีบอลถ้วยในประเทศสองรายการนะครับคืออังกฤษก็ไม่ใช่ประเทศเดียวที่มีบอลถ้วยในประเทศสองรายการนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นแบบรายการเดียวเด่นๆไปเลยแบบนี้มากกว่านะครับก็โอเคตกรอบก็ตกรอบไปนะครับกลับไปโฟกัสในเกมลีกกันต่อนะฮะทีนี้ครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของแกรมพอตเตอร์กันหน่อยว่ามองเกมนี้ยังไงนะครับแกรมพอตเตอร์บอกว่าพวกเราผิดหวังกับผลที่ออกมานะฮะแต่ในแง่ของวิธีการเล่นเนี่ยเราก็สร้างโอกาสได้ดีเหมือนกันเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแต่ทำหลายอย่างได้ถูกต้องผลงานและวิธีการเล่นถือว่าดีขึ้นจากนัดที่แพ้อาร์เซนอลทีมดูใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากเห็นขึ้นเรื่อยๆนักเตะดูมีความกล้าที่จะสู้ในการเจอกับซิตี้มันไม่ง่ายที่จะเจอกับทีมระดับนี้และเรายังทำให้ผู้รักษาประตูของเขาได้ Man of the Match ด้วยนัดนี้ยังมีหลายจุดที่ต้องปรับแต่ก็มีหลายจุดที่ผมว่าทีมพัฒนาขึ้นเหมือนกัน พอตเตอร์พูดถึงการที่นัดหน้าจะเป็นนัดสุดท้ายก่อนบอลโลกด้วยนะครับบอกว่าเราทำผลงานไม่ตามเป้ามา สองถึงสาม นัดแล้วเราอยากชนะนัดหน้าเพื่อเรียกความมั่นใจให้ได้ตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังทำผลงานได้ดีมากมันจะเป็นแมตช์ที่ยากมากแน่ๆแต่เราจะพยายามเต็มที่เราอยากชนะเพื่อสามแต้มแล้วก็ส่งท้ายก่อนเบรกยาวในฟุตบอลโลกนะครับมาดูกันว่าเชลซีจะแพ้สามนัดติดไหมนะแพ้อาร์เซนอลแพ้แมนซิตี้ไปแล้วนัดหน้าไปเยือนนิวคาสเซิลอีกนะครับแล้วก็ปีนี้นิวคาสเซิลฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ อ่ะผมคัดมาฝากห้าประเด็นร้อนนะครับของเกมนี้ที่แฟนเชลซีต้องฟังนะฮะใช้คำว่าใครไม่ได้ดูเกมนี้ไม่เป็นไรมาฟังคลิปปีเตอร์โบ๊ทคลิปนี้คลิปเดียวจบคิดซะว่าคุณได้เก็บครบทุกประเด็น ข้อแรก นะครับลูอิสฮอลนะครับหน้าดันขึ้นชุดใหญ่จริงๆนะคือแกรมพอตเตอร์ชมตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าลูอิสฮอลกับโอมาริฮัตชินสันเนี่ยซ้อมได้ดีก็เลยหนีบมาด้วยแล้วผมมองว่าด้วยการที่แบ็กซ้ายของเชลซีเนี่ยวิงแบ็กนะ เบนชิเวลเจ็บประมาณสามเดือนพักยาวตอนนี้ก็ต้องเป็นมาร์คคูคูเรย่าเล่นแต่เมื่อคืนคูคูเรย่าเล่นเป็นเซนเตอร์นะเพราะว่ากองหลังก็ขาดหลายคนด้วยแต่ว่าถ้าเกิดตัวฟิตๆเนี่ยคูลิบารี่ซิวาอยู่พร้อมกันผมว่าคูคูเรย่าก็คงเป็นวิงแบ็กเหมือนเดิมแหละซึ่ง มันต้องมีคนคอยช่วยเหลือครับแล้วผมว่าเนี่ยลูอิสฮอลเนี่ยเล่นวิงแบ็กซ้ายได้นะครับจริงๆแกเล่นได้สารพัดตำแหน่งนะกับชุดเยาวชนมิดฟิลด์ปีกซ้าย แบ็กซ้ายกลางรุกมันเล่นได้หมดเลยแต่ว่า ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนที่เชลซีเคยให้โอกาสโทมัสทูเคิลก็เคยให้โอกาสแล้วก็เล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับนัดนี้แกรมพอตเตอร์ให้โอกาสก็ให้ได้วิงแบ็กซ้ายผมว่าเอามาคอยช่วยเหลือมาร์โคคูเรย่าก็ได้นะผมว่าได้อยู่เพราะเบนชิเวลเจ็บพอดีแล้วเด็กมันกล้าเล่นกล้าเลี้ยงล็อกหลบกล้าลุยคือถ้าเกิดเจอกับพวกแก๊งซิตี้เก่าๆเนี่ย ผมว่าก็จะตึงๆหน่อยแต่ว่าอย่างจังหวะเจอกับวัยรุ่นพอๆกันอย่างเช่นเจอกับแบ็คขวาของซิตี้เนี่ยที่ชื่อว่าริโก้ลูอิสเนี่ย เจ้าหนูลูอิสฮอลเลี้ยงผ่านหลบไปทีสองทีเลยนะ ถือว่าถ้าเกิดเจอคนรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย แกเอาอยู่เหมือนกันนะครับ ผมว่าน่าสนใจ สถิติเมื่อวานนี้ลูอิสฮอลมีโอกาสยิงประตู สอง ครั้ง ตรงกรอบ สอง ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ สาม ครั้งเลยนะ แล้วก็เรียกฟาวล์ได้ สาม ครั้ง มีตัดบอล หนึ่ง ครั้งด้วย ผมว่าน่าดันมาเป็นตัว rotation แข่งกับมาร์คคูคูเรยามากๆเลยนะครับ แกรมพอตเตอร์ถึงขั้นชมลูอิสฮอลด้วย บอกว่าผมชอบผลงานของเขามากๆ เขาเล่นได้ยอดเยี่ยม แบกรับความผิดชอบของทีมเอาไว้ได้ แล้วก็เล่นในพื้นที่แคบๆได้ดี โจมตีเข้ากรอบเขตโทษได้สวยหลายครั้ง เขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ แล้วก็ยังตั้งใจมากด้วย ถ้าเป็นวันอื่นเขาอาจจะยิงได้สักสองลูกนะ แต่น่าเสียดายที่มันไม่เกิดขึ้นในวันนี้ ลูอิสฮอลเล่นได้ดีจริงๆ เล่นเหมือนคนมีประสบการณ์เลยทั้งที่ยังอายุน้อย เขาเป็นเด็กเงียบๆ แต่ตั้งใจทำงาน และผมก็ประทับใจในตัวเขานะครับ โอ้โห เรียกว่าชมกันเต็มที่นะครับ ผมว่า สมควรอย่างยิ่งนะครับ ควรจะเล่นชุดใหญ่ไปก่อนในช่วงที่เบนชิลเวลล์ยังไม่กลับมานะครับ ประเด็นร้อนข้อที่สองนะครับ มาดูกันที่เรื่องของรูเบนลอฟตัสชีกนะครับ ช่วงนี้พี่ชีกเนี่ย โอ้โห เวลาปีเตอร์โบ๊ท live chat นะ เวลา stream หลังเกม โอ้โห มาเต็มครับ จอม้วน จอม้วนนะฮะ ช่วงนี้พอผีออกมาสักพักแล้วเล่นไม่ดีมาหลายนัดและโดนด่าเยอะเป็นพิเศษ จุดหนึ่งที่ ชีกตอนเล่นกองกลางแล้วแก้ไม่หายก็คือออกบอลช้า ม้วน แล้วพอโดนฉกหลุดตรงกลาง ตรงกลางในพื้นที่อันตรายเลยนะครับ แต่ว่านัดนี้ลอฟตัสชีกไปเล่นวิงแบ็กผมว่าถึงจะออกบอลช้า แต่พอมันแบบงึกงึกงักงักตันตันเนี่ย ชีกยังเอาความแข็งแกร่งไถขึ้นไปด้านข้างได้ พาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้บ้าง แล้วเราให้คิดสภาพว่า โดยส่วนใหญ่ทีมฟุตบอลเนี่ยเขาจะเอานักเตะตำแหน่งฟูลแบ็กวิงแบ็กพวกนี้ตัวจะไม่ได้ใหญ่มาก เน้นความเร็วเป็นหลักถูกไหม แล้วพอเอาชีกไปดวลกับแบ็กคู่ต่อสู้แบบนี้ ความแข็งแกร่งแกค่อนข้างจะข่มเขาได้ ผมเลยมองว่าถ้าจะเล่นหลังสามนะ ย้ำนะถ้าหลังสาม ถ้าหลังสามผมว่าชีกเอาไปเล่นวิงแบ็กเถอะ <laughs> แข่งกับพี่เดฟก็ได้นะครับ ในช่วงที่ริสเจมเจ็บนะครับ ซึ่งริสเจมน่าจะไม่ได้ไปบอลโลกก็ด้วยนะฮะ เอาไปเล่นวิงแบ็กเถอะ อย่าหาทำเอามายืนกองกลางคู่เลยไม่งั้นบรรลัย เพราะเหมือนที่บอกพอช้าแล้วออกบอลช้าเสียบอลตรงกลางโดนเขาตัดมันเป็นพื้นที่อันตรายไง ผมว่าถ้าหลังสามเอาไปเล่นวิงแบ็กเถอะนะฮะสำหรับลอฟตัสชิก เพราะว่าโดยรวมผมดูนะนี้ full match เนี่ย วอชิกไม่ได้เล่นแย่นะ กับการเป็นวิงแบ็กเล่นดีกว่าตอนเล่นเป็นมิดฟิลด์ซากาเรียนะครับที่ลงเล่นตรงกลางแทนเนี่ยมีทั้งช็อตที่ดีและไม่ดีช็อตที่ดีก็คือใช้ความแข็งแกร่งตัวเองเป็นประโยชน์ แต่ช็อตที่ไม่ดีคือพอบีบเร็วๆมีโลกเหมือนกันนะโลกแบบเตะลั่นบอลเหินข้ามไปไกลเลย ก็มีเหมือนกันก็ต้องปรับจูนกันไปหน่อยนะครับ แต่ชีกเนี่ยควรเอาไปเล่นวิงแบ็กถ้าหลังสามนะฮะ ประเด็นร้อนข้อที่สามครับคือฟอร์มของฮาคิมซีเยก อืมผมว่านัดเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็ดูมีพิษสงเหลืออยู่เหมือนกันนะสำหรับฮาคิมซีเยกนัดนี้สร้างโอกาสไปสองครั้งนะครับแล้วก็มีจังหวะเลี้ยงหลบแนวรับซิตี้สวยๆป้อนโอกาส ไอ้สองครั้งที่ว่ามาเนี่ยฟังดูเหมือนไม่เยอะนะแต่เป็นสองครั้งในแบบที่มันควรต้องแบบเพื่อนต้องยิงเข้าอ่ะแต่เพื่อนไม่คมกันนะครับซึ่ง สำหรับผมนะคือโอเคซีเยกข้อเสียคืออะไรคือภาษากายไม่ค่อยดีเล่นและสีหน้าเหมือนไม่ค่อยตั้งใจแต่กับเชลซีตัวรุกตอนนี้สเตอร์ลิงเนี่ยเล่นไม่เอาอะไรเลยเนี่ยสเตอร์ลิงฟอร์มตกมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย ผมว่าน่าลองให้โอกาสคนอื่นดูบ้าง นะครับน่าลองให้โอกาสคนอื่นดูบ้างแล้วก็โอเคซีเยกถึงแม้จะไม่ค่อยดีแต่ฟอร์มนัดนี้ผมผมรู้สึกว่ามันยังมีบางจังหวะที่เขาทำได้สวยนะจังหวะส่งง่ายๆวันนี้ดูไม่ค่อยฝืนมีจังหวะ และมีจังหวะหนึ่งที่ผมดูคือได้ยิงเน้นๆเลย ยิงแบบเก็บเก็บตกแถวสองแล้วบอลมันเหินข้ามคานไปนิดเดียวดูสีหน้าเจ้าตัวแบบเสียดายแบบว่าผมมันน่าจะยิงได้เข้ามันเหมือนกับเออผมอยากเห็นสีหน้าซีเยกแบบเนี้ยสีหน้าแบบ ยิงไม่เข้าหรือว่ายิงพลาดมันต้องมีสีหน้าเสียดายเซ็งตัวเองบ้างไม่ใช่แบบยิงเข้ามึงไม่ดีใจ ยิงไม่เข้าก็ไม่ดีใจที่ผ่านมามันทื่อไปหน่อยครับแต่ว่านั้นเนี้ยดูดูแกมีอารมณ์ร่วมอยู่นะสำหรับฮาคิมซีเยกผมเลยมองว่าก็น่าลองให้โอกาสซีเยกดูบ้างเหมือนกันนะครับประเด็นร้อนข้อที่สี่คือ คริสเตียนพูลิซิกวันนี้จริงๆก็ไม่แย่นะแต่ยิงแบบ ยิงไม่คมเลยครับแล้วก็ผมว่าเรื่องการจบสกอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังของเชลซีพูลิซิกวันนี้สร้างโอกาสไปสามครั้งนะแล้วก็วูบวาบทีเดียวแต่ ยิงไม่คมเลยนะครับโอกาสยิงสี่อ่ะวันนี้ตรงกรอบสองและไอ้ตรงกรอบสองของพูลิซิกมันควรจะต้องได้ประตูครับโดยเฉพาะลูกยิงต้นเกมที่แบบยิงเน้นๆไม่มีใครประกบแต่ว่าไม่เข้านะครับพูลิซิกวันนี้ไม่คมครับไม่คม ทั้งที่เล่นไม่แย่นะเล่นโอเคนะแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาที่หยั่งลึกของเชลซีจริงๆวันนี้เชลซีโอกาสยิงสิบห้าซิตี้สิบแปดก็คือไม่ได้น้อยกว่าซิตี้เยอะขนาดนั้นนะนะครับทั้งที่รูปเกมเป็นรองเยอะถูกไหมรูปเกมเป็นรองเยอะแต่โอกาสยิงเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วก็ไอ้ยิงสิบห้าครั้งของเชลซีเนี่ยก็ตรงกรอบไปห้าลูกแต่ไอ้ห้าลูกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้กันสักคนเลยนะครับไม่งั้นมันน่าจะมีสักลูกหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ผมว่าไม่เกี่ยวกับกองหน้าด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานอาร์มันโดโบรยาก็ไม่ค่อยได้ยิงปัญหาคือเทคนิคการจบสกอร์ของนักเตะเชลซีทุกคนมากกว่า ไม่ว่าใครยิงก็ไม่คมด้วยกันทั้งสิ้นจุดนี้ก็ต้องไปแก้ให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีลูกเกมแบบนี้วันไหนเล่นดีเล่นไม่ดีบางทีมันต้องหวังพึ่งการจบสกอร์คมๆบ้างถ้าวันนี้จบสกอร์คมๆสักหน่อยครึ่งแรกนำซิตี้ไปก่อนเงี้ยครึ่งหลังมันยังมีโอกาสแพ็กเกมรับแล้วก็รอโต้กลับอย่างเดียวก็ได้ไงแต่พอยิงกันไม่คมทุกอย่างมันยังเท่ากันซิตี้ยิงนำได้ขึ้นมามันก็จบถูกไหมฮะ ประเด็นร้อนข้อสุดท้ายคือผมว่า คูลิบารี่นะครับก็ นอกเหนือจากจังหวะที่ลูกฟรีคิกลูกนี้ไม่ยอมกระโดดหม่งแล้วเนี่ยไม่ยอมกระโดดสกัดแล้วเนี่ย หลายๆจังหวะผมก็มองว่า อ่ายังต้องใช้เวลานะคูลิบารีในการปรับตัวเข้ากับ speed บอลของอังกฤษนะฮะคือเห็นแหละว่าแกเป็นสไตล์ stopper ที่ชัดเจนมากแล้วก็จังหวะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ พยายามบวกแต่เหมือนกับ พอยังปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ไม่เต็มร้อยจังหวะสไลด์ก็เลยแบบเหมือนจะช้าคือวิ่งเร็วนะแต่พอจังหวะสไลด์เหมือนช้าไปเสี้ยววินาทีแล้วก็กลายเป็นฟาวล์เสียฟาวล์ง่ายบางจังหวะอะไรแบบนี้ผมว่าก็ต้องต้องต้องปรับอยู่นะครับแล้วก็เมื่อวานโดนเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวกลางก็ต้องยอมรับว่าความเนียนยังสู้เตียโก้ซิลวาไม่ได้นะครับแต่ก็อ่ะให้เวลาคูลิบารีปรับตัวไปจริงๆแกเก๋านะมีประสบการณ์แต่อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนลีกเปลี่ยนประเทศด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนแกกลับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวข้างแล้วกันอย่างเกมนิวคาสเซิลเนี่ยซิลวาน่าจะลงตรงกลางแล้วก็คูลิบารีน่าจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายอาจจะกลับมาเล่นดีก็ได้นะครับก็รอดูกันนะฮะอ่ะนี่คือประเด็นร้อนห้าข้อที่นำมาฝากกันนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับเป็นรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อของเยอรมันนะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับอบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกำลังจะย้ายไปเชลซีแล้วครับเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเนื้อข่าวบอกว่า ก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือนะว่า ทางไลป์ซิกมีการเปลี่ยนผู้บริหารนะครับที่โอลิเวอร์มินสลาฟอำลาทีมเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของกลุ่มเรดบูลเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็พอเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยดีลเอ็นคุนคูมันมีความเสี่ยงว่าจะล่มหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามครับบิลบอกว่าไม่เกี่ยวกันยังไงก็ไม่น่าจะล่มครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างใกล้จบแล้วเหลือแค่รอประกาศเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเตะได้รับคำมั่นสัญญาตั้งแต่ผู้บริหารคนเก่าแล้วว่า ถ้าเกิดเชลซีจ่ายเงินใน rate ค่าฉีกสัญญาหรือมากกว่าค่าฉีกสัญญาเล็กน้อยเนี่ยคุณต้องอนุญาตให้ผมย้ายไปอยู่กับเชลซีนะนะครับซึ่งต่อให้มีการเปลี่ยนผู้บริหารคนใหม่เข้ามาเนี่ยแต่มันมีการตกลงก่อนหน้านี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผู้บริหารคนใหม่ก็เพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานก็ยังอาจจะแบบไม่มีอำนาจมากพอในการไปขัดขวางสิทธิ์ตรงนี้หรืออำนาจในการขัดขวางดีลเนี้ยแม้ว่าการดีลระหว่างเชลซีกับทางไลป์ซิกจะยังไม่จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามก็คือมันเหมือนกับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่แต่เอ็นคุนคูได้รับคำสัญญาตั้งแต่ผู้บริหารคนเก่าและทางองค์กรใหญ่ของทางไลป์ซิกเนี่ยเขาก็ตอบตกลงไปแล้วว่าถ้ามันมี rate เท่านั้นเข้ามาก็จะปล่อยทางเอ็นคุนคูออกไปนะครับซึ่งในเนื้อข่าวเขาบอกเลยว่าจบเกือบทุกอย่างเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นก็ รอมานานแล้วนะครับเมื่อไหร่จะประกาศอย่างเป็นทางการสักทีแต่ว่าจากข้อมูลที่ผมทราบมานะครับจากที่ปีเตอร์โบทราบมาคือยังไม่ได้เซ็นนะ เอ็นคุนคูแต่ตกลงทางวาจาครบทุกฝ่ายนะครับอันนี้ที่ผมทราบมา บอกไม่ได้ว่าเอามาจากไหนแต่ว่าในมุมของทั้งเชลซีมุมเอเย่นมุมนักเตะมุมไลป์ซิกตกลงกันได้หมดแต่ยังไม่ได้จรดปากกาเซ็นสัญญากันนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะปิด job ได้ตามเป้าหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมว่าควรต้องรีบปิด job นะเพราะว่าอะไร ผลงานเชลซีปีนี้มันมีความเสี่ยงจะไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้านะเกิดจับพลัดจับผลูเราหลุด top four ขึ้นมาสมมุตินะคืออยากให้ติดแหละแต่ถ้าหลุดขึ้นมาแล้วถ้าไม่รีบเซ็นเอ็นคุนคูอาจจะเปลี่ยนใจไปเล่นทีมอื่นที่เล่น ยู ซี แอล ก็ได้นะ ผมว่าจุดนี้ห้ามมองข้ามถ้ามันมีโอกาสจะเซ็นก่อนล่วงหน้าได้ก็ควรต้องทำนะสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับพวกที่มีตัวตัวมีข่าวกับเชลซีหนักๆทั้งเอ็นคุนคูทั้งราฟาเอลเลอาผมชอบทั้งคู่เลยนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันให้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับขอบคุณคอล่าแอคนะครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วย Singha World of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับไปกดไลค์แฟนเพจมีเสื้อเชลซีของแท้มาแจกเป็นประจำนะครับแล้วก็ฝากซูซูกิด้วยนะครับ Super Flash Deal ส่งท้ายปีบอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย